สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับยังมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่วันนี้นะครับเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเปรสตันนะครับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับของรัสเซลมาตินนะครับเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเบอร์มิงแฮมได้4-3นะครับก็หยุดสถิตินะครับ3นัดหลังสุดที่พวกเขาแพ้รวดมาได้เก็บ3คะแนนเต็มได้สำเร็จก็ยังอยู่ในเส้นทางการที่จะลุ้นเลื่อนชั้นนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้เจอกับเปรสตันทีมอันดับ 9 ก็ถือว่ายังได้เปรียบนะครับเปรสตันเองถ้าดูจากตารางคะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขายังมีลุ้นติดพื้นที่เพลย์ออฟนะครับก็คือ6อันดับแรกนะครับตอนนี้มีแต้มตามหลังอันดับ 6 ก็คือฮันอยู่เพียงแค่ 4 คะแนนนะครับเพราะนั้นผมเองก็มองว่าเปรสตันก็เน้นอยู่เปรสตันเองนัดหลังสุดฟอร์มดีนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดนั้นเสมอฮันซิตี้ 0-0 นะครับแต่ว่า 4 เกมก่อนหน้านั้นชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มกำลังดีเลยนะครับสำหรับเปรสตันนะครับวันนี้เจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีอดัมอาร์มสตรองมีเลอันเฟเซอร์แล้วก็คามันดีนนะครับซูเลมาน่าเล่นเป็น 3 ตัวรุกนะครับส่วนเปรสตันเองมีวินคินแล้วก็เอมิลรีดยาคอบเซนนะครับได้เป็นคู่กองหน้าน่าเชียร์เปรสตันมากกว่าครับผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันไม่ง่ายนะครับเกมนี้แม้ว่าจะได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงหลังโปรแกรมของพวกเขานั้นค่อนข้างถี่ยิบนะครับเชื่อว่าวันนี้เปรสตันน่าจะมาสู้ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่น่าแพ้ถึง2ประตูนะครับวันนี้เชียร์เปรสตันไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ